ขายสินค้าเหมือนกันแถมยังตัดราคากันให้แก้ปัญหาด้วย 3 วิธีนี้ วิธีแรกนะครับ โดยส่วนใหญ่นะสินค้าที่มีการตัดราคา เพราะใช้รูปภาพเหมือนกันและ keyword เหมือนกัน เวลาที่ลูกค้า search หา eBay จะดึงสินค้าที่มี keyword หรือรูปภาพเหมือนกันเนี่ยเอามากองให้ลูกค้าดู แล้วให้ลูกค้าตัดสินจากราคา เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เราจะโดนตัดราคาได้สูงมากเลย ให้แก้ที่ keyword หรือรูปภาพนะครับทำ keyword ให้แตกต่าง และรูปภาพให้แตกต่าง ถ้าทำไม่เป็นใช้ AI ในการช่วยนะครับ 2. ให้เรานะครับสร้างคุณค่าให้กับตัวสินค้า ให้เราเล่า story เกี่ยวกับสินค้าเยอะๆ รู้ไหมว่าฝรั่งที่เขาชอบซื้อสินค้าไทยเนี่ย เพราะเขาชอบเรื่องราวชอบ story สินค้า ไปเพิ่ม story สินค้าเยอะๆ ช่วยคุณได้นะครับ คนส่วนใหญ่ขายของบน eBay เนี่ยเขาไม่ค่อยเล่า story กัน ในช่องรายละเอียดนี่แทบจะโล่งเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมองเห็นโอกาสตรงนี้ วิธีการที่3นะครับสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าครับการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยง่ายมากเลย คุณสามารถที่จะส่งคูปองให้กับลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าซื้อสินค้าเราแล้ว ได้นี่คือการเก็บรักษาลูกค้าเก่าเลย แล้วก็2นะครับเวลาที่เราขายสินค้าเนี่ยนะครับเราอาจจะบอกลูกค้าก็ได้ว่าราคานี้รวมหรือแถมสินค้าอยู่ในกล่องในซองที่คุณจะได้รับด้วย แบบนี้จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มกว่าร้านค้าที่เขาตัดราคาเรา นี่คือ 3 สิ่งนะครับที่คุณจะแก้ปัญหาในเรื่องของการโดนตัดราคาได้นะ